สวัสดีครับ ผมหัวบอนจำปาดะนะครับ จริงๆ ผมก็ไม่คิดว่าไอ้รายละเอียดตรงเนี้ยจะเอามาทำคอนเทนต์ได้นะ แต่ว่าเพื่อนๆ เขาก็ถามมา วันนี้ผมก็เลยมาสาธิตการห่อผลจำปาดะ ผลจำปาดะครับ เราจะใช้ถุงเป็นถุงเพาะนะ ถุงดำขนาด ผมจำรายละเอียดเรื่องไซส์ไม่ได้ แต่ก็ไซส์ใหญ่สุดเลย ผมไปที่ร้านแล้วผมก็บอกเขาว่าไซส์ใหญ่สุดครับ แล้วก็เอามาห่อ เหตุผลที่เราต้องห่อเพราะว่าผลเล็กเนี่ยครับ มันมีศัตรูตัวนึงก็คือผีเสื้อกลางคืนนะครับ แล้วพอผลมันโตเรื่อยๆ จนมันแก่ครับ มันก็จะมีศัตรูอีกตัวหนึ่งก็คือตัวแมงวันทองนะครับ ซึ่งถ้าเราตอนเล็กเนี่ยครับ ถ้าเราห่อช้า มันก็จะมีปัญหาอย่างนี้ครับ ไอ้นี่คือผมห่อช้าไปแล้วเนาะ ไอ้นี่คือผมแต่งทิ้ง อันนี้คือโดนต่อยเรียบร้อยแล้วครับ โดนผีเสื้อกลางคืนต่อย โดนพวกแมลงอะไรต่างๆ ต่อย ผมก็จะแต่งทิ้ง นี่คือผล นี่ก็คือเกสรตัวเมียที่ติดแล้วเนาะ ปกติถ้าเราจะทำผลพรีเมียมอะครับ เราจะแต่งไว้หนึ่งขั้วเนี่ยครับ ไม่ให้เกินสองผล แต่มีข่าวดีก็คือว่าล่าสุดล้งที่ทำจำปาดะทองตาปานส่งออกไปจีนนะครับ แจ้งมาว่าอย่าแต่งให้เหลือต่อขั้วเนี่ยครับ เยอะเกิน เอ้ย น้อยเกิน เพราะว่าถ้าเราแต่งน้อยเกิน อย่างเช่นว่าหนึ่งขั้วนี้เราเอาไว้สักผลนึงเนี่ยครับ มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าผลมันจะมีขนาดใหญ่เกินนะครับ ซึ่งสเปคที่ล้งเขาต้องการเนี่ย เขาจะไม่ต้องการผลขนาด 3 กิโล เกิน 3 กิโล คือเบื้องต้นครั้งแรกที่เขาคุยกับผมนะครับ ที่เขาแจ้งมาเนี่ยว่าทางปลายทางทางจีนเขาต้องการนี่ก็คือว่าผลหนึ่งเขาไม่ให้เกิน 2 โล ประมาณโลครึ่ง โล 8 อย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมก็แจ้งเขาไปว่ามันไม่น่าจะเวิร์ก เพราะถ้าผลมันเล็กเกินเนี่ยครับ คือเปลือกมันจะหนาเนาะ แล้วก็คุณภาพเนื้อคุณภาพยุมจะไม่ดี แล้วก็ขยับสเปคกันมาจนไม่เกิน 3 กิโล แล้วก็ความยาวของผลเนี่ย ตอนแก่สุก ตอนแก่ที่เราตัดเนี่ย คือไม่ควรจะเกิน 30 เซน เพราะมันจะมีขนาดของกล่องเป็นตัวบังคับเนาะ ในที่นี้ก็คือเราจริงๆ เนี่ย นี่ผมแต่งทิ้งตรงเนี้ย ผมจริงๆ ขั้วเนี้ยผมอยากจะลองไว้สักสามลูกเนาะ แต่ว่าเผอิญไอ้ลูกนี้อะครับ ผมก็มาเห็นช้าไปแล้ว มันก็จะโดนต่อยไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะไว้แค่สองลูก ก็คือลูกนี้กับลูกนี้เนาะ ซึ่ง นะ ก่อนอื่นเราก็ดูทรงผลก่อนว่ามันค่อนข้างเป็นทรงผมที่สวย ไม่เบี้ยวไม่คด ก็จะทำให้เป็นจำปาดะที่มีรูปทรงที่ได้ตรงตามสเปคสมบูรณ์นะครับ แล้วก็จริงๆเราจะห่อตอนผลขนาดนี้แหละเนาะแต่ในนี่กรณีนี้คือผมไม่อยากรอแล้ว คือผลมันเริ่มตั้งหนามแล้วก็มีขนาดประมาณสักขวด กระทิงแดง เนาะ นี่คือขนาดนี้ก็คือเล็กกว่าทีนี้เราก็จะเริ่มห่อกันเลยแล้วกันนะครับ วิธีการห่อก็ง่ายๆครับเนาะ ก็ เราใช้ถุงสวมเข้าไป แล้วก็ใช้เม็กเย็บนะครับ ตัวเม็กไม่ค่อยดี คือห่อยังไงก็ได้ครับ ให้มันปิด นะครับไอถุงดำเป็นสีทึบอย่างเงี้ยครับมันจะดีตรงที่ว่ามันจะป้องกันแสงใช่ไหม แล้วตอนที่จำปาดะของเรามันแก่จัดมันสุกครับ สีของผิวเนี่ยมันจะสวยมันจะเป็นลักษณะสีเหลืองทองนะ แล้วก็มันจะมีรูระบายอากาศตรงนี้ครับมันก็จะทำให้ ไม่ร้อนอับเกินไป ถ้าเราห่อแบบนี้เสร็จเราก็จะป้องกันพวกแมลงได้แต่ถามว่าในกรณีที่เราห่ออย่างนี้เสร็จนะครับ ตอนที่เราตัดเนี่ย มันเพื่อนๆจะเห็นว่ามันก็ยังจะมีรูใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ยังมีโอกาสสูญเสียจากไอ้ แมลงวันทองได้อีกนะ ก็ตีว่า จากประสบการณ์ที่ผมเคยสัมผัสมาก็คือเราจะสูญเสียอีกครั้งจากแมลงวันทองก็ไม่เกิน 5% นะครับแต่เบื้องต้นเราก็จะห่ออย่างนี้ครับ นี่ก็เสร็จแล้ว ครับหนึ่งลูกนะทีนี้มาลูกต่อไป ไอ้นี่วันก่อนผมเจอแล้วผมก็ เอาถุงพลาสติก กั้นไว้ก่อนที่เราจะมาห่อจริง นะครับ ลูกนี้ครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก พอมันแก่แล้วมันจะเรี่ยดินครับเพราะ ไอ้ทรงพุ่มที่เราแต่งไว้ให้มันถูกต้องก็คือจริงๆแล้วเรา ไอ้กิ่งแรกที่เราจะไว้อะครับมันต้องสูงจากคอดินประมาณจากตรงเนี้ยมา1 เมตรถูกไหมครับแต่อันเนี้ยผมไม่ได้ตัดออกเพราะว่าผมจะเอาจริงๆตอนแรกผมจะเอาไว้เอายอด เอาตาเอาไปขยายพันธุ์ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้เป็นบันไดในการปีนป่ายแต่จนแล้วจนรอด มันก็พอเราไม่ได้ออกมันก็ติดลูก ทีนี้พอมันติดลูกอย่างเงี้ยครับ พอลูกมันโตครับมันก็มีโอกาสที่มันจะ เลี่ยดินใช่ไหมครับ ทีนี้พวกแมลงและเชื้อมันก็จะเข้าง่าย ลูกนี้ก็จะมีโอกาสสูญเสียเยอะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะต้อง มาโยงเชือกหรือเอาอะไรโยงไว้ไม่ให้มันเลี่ยดินนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้วิธีการแต่งทรงพุ่มอย่างที่บอกนะครับ เราควรจะไว้หน้าแข้ง ที่ประมาณ 80 เซนถึง 1 เมตรเนาะ คือ ปกติ ในปัจจุบันนี้ครับ เราจะใช้วิธีการห่อ แต่เบื้องต้นตอน ล่าสุด คือ ล่าสุดมันจะมีทีมหนึ่งที่เขา ทำ เจ้าของลง ทำขนุนส่งออกไปจีน นะครับ เขาก็ มาซื้อต้นพันธุ์จากที่สวนผมแล้วก็ ให้ผมเป็นที่ปรึกษาเขาแหละเนาะ คือเบื้องต้นคุยกันไว้ว่า ถ้าเขาทำเยอะทำใหญ่คือแปลงนี้ใหญ่เลยครับ เบื้องต้นเขาจะปลูกเฟสแรกอยู่ที่ประมาณ120 ไร่ เขาบอกว่าเขา ไม่น่าจะห่อไหว เพราะเขาปลูกเยอะ เขาจะทำหนามเขียวส่งไปจีน โดยที่ผมก็ให้ออกความเห็นว่ามันถ้าเราห่อเนี่ยคือหนึ่ง สีผิวมันจะสวยกว่าใช่ไหมครับ แล้วก็เราจะป้องกันไอ้ตัวแมลงได้โดยที่เรา ก็ลดต้นทุนในการใช้สารเคมี แต่เขาบอกว่าเขาไม่น่าจะทำไหวเพราะว่ามันเยอะเกิน เขาก็จะใช้วิธีการจัดการแบบขนุนก็คือ ใช้เคมี นะครับ ก็ลองดู ว่า แบบไหนจะดีกว่ากัน ครับ แต่เบื้องต้นเราห่อไว้ก่อนเพราะเรา เป็นแปลงที่เราไม่ค่อยได้ใช้สารเคมีอยู่แล้วครับ ป้องกันตัวไอ้แมลงไว้ก่อนนะครับ ก็ ห่อไว้ให้มัน นั่นที่สุดนะครับ โอเคอันนี้ก็เสร็จแล้วก็รออย่างเช่นผลอย่างเช่นขั้วนี้ครับผมกะว่าจะไว้3ลูกเลยทดลองนะ แล้วก็ ลูกนี้เนี่ยรอให้เขาตั้งหนามให้เขาใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ สรุปว่าปีนี้เนี่ย1ขั้วเนี่ยผมจะไว้ประมาณ 2-3 ลูกนะไม่มีขั้วไหนเลยที่ผมจะไว้ขั้วเดียวเพราะว่าผมต้องการทดลองว่า ขนาดลูกมันจะ ออกมา โดยเฉลี่ยแล้วน้ำหนักมันจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะเพราะเราต้องการควบคุมไม่ให้ผลมันใหญ่เกิน ไม่ให้น้ำหนักมันเกิน3กิโลแล้วก็ไม่ให้ความยาว เกิน30เซนเนาะ ก็เบื้องต้นวิธีการห่อก็ประมาณนี้เนาะ ครับอันนี้ก็จะมีอีกลูกหนึ่ง ครับ ก็ โอเคมีอะไรอีกล่ะ ผมห่อต่อแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมนึกก่อนว่าผมมีอะไรที่จะ บอกเพื่อนๆอีก เรื่อง ก็ขนุน เอ้ย จำปาดะตัวทองตาปานเนาะ ปัจจุบันมีล้งรับซื้อ ส่งไปจีนแล้วเนาะครับ เท่าที่ทราบก็มี พื้นที่นครศรีธรรมราชหนึ่งล้ง ทางไปปากพนังนะครับ แล้วก็ชุมพร มีอยู่ล้งหนึ่ง ที่ตลาด AEC ล้งของพี่เอกนะ เอ้ย ตลาดมรกตครับ ล้ง AEC แล้วก็ ที่ประจวบครับ แถว300ยอด ก็จะมีอีกล้งหนึ่ง จริงๆ เท่าที่ผมทราบ มันก็จะมีหลายล้งนะ ที่เขาพยายามจะทำตัวจำปาดะทองตาปานเนี่ยส่งออกไปที่จีน แต่ปัญหาเนี่ยคือ หลายๆ ล้งที่พยายามทำมาสักปี 2 ปีที่ผ่านมานะ คือบางทีเขาก็ไม่มีกำลังใจทำแล้วก็ล้มเลิกไป คือไม่อยากทำแล้ว ไม่ใช่เพราะอะไร คือเขาไม่สามารถรวบรวมผลผลิตได้ครับ ผลผลิต ของเรา ยังถือว่ามีน้อยมากครับ แล้วก็ผลผลิตส่วนใหญ่ก็จะเป็น ไม่มีคุณภาพเนาะ แล้วก็ เท่าที่มีเนี่ยคือเฉพาะบริโภคภายในประเทศมันก็ ไม่พอแล้วครับ มันก็เลยทำให้พวกล้งต่างๆที่เขารับซื้อแล้วก็จะส่งออกไปจีนนะครับ มันรวบรวมของผลผลิตไม่ได้ครับ แต่ผมมองว่าในอนาคตนะครับ ถ้าเรามีผลผลิต มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายแล้ว ออเดอร์มันก็จะมีคนกลาง ในประเทศไทยก็พวกล้งพวกผู้รับซื้อทั่วไปอะครับ มันก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะครับ พื้นที่ไหนที่เป็นแหล่งผลิต สักพักหนึ่งมันก็จะเริ่มมีแหละครับเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็โอกาสก็ เป็นของคนมีของครับ ใครมีของตอนนี้ <coughs> ราคาซื้อหน้าสวนก็ ค่อนข้างสูงครับ ผมในสูงกว่าที่ผมคาดไว้ค่อนข้างเยอะครับ เอาจริงๆผมคิดไว้ในใจอ่ะผมคิดว่า ถ้าราคาเฉลี่ยสัก 35-40 บาทต่อกิโลอ่ะ เราก็น่าจะอยู่ได้แล้วแต่ว่า ปัจจุบันมันไปสูงกว่านั้นก็ถือว่า เป็นโอกาสของคนมีของอย่างที่ผมบอกนะครับ โอเค แม็กให้มันมิดชิดหน่อยหนึ่งแต่ถึงเวลาเราก็ต้องมาแกะอีกทีครับตอนที่เราจะใกล้ๆตัดนะครับเราก็ต้องมาแกะดูว่ามัน ใกล้ตัดได้หรือยัง อีกนิดนึงเดี๋ยวลืม จำปาดะทองตาปานเนาะ หลังจากที่ดอกบานนะครับ เรานับถอยหลังไปเลยว่าอีกประมาณสัก120 วันมันก็จะถึงเวลาที่เราตัดได้นะ ผลผลิตชุดนี้ก็ มันดอกมันบานช่วงต้นเดือน เมษาเพราะฉะนั้น ถอยหลัง นับไปก็จะเป็น เมษาพฤษภา มิถุนาช่วงประมาณ กลาง ต้นกลางกลาง กรกฎาเราก็จะมาเช็คดูว่า ผลของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างใกล้ตัดได้หรือยังอะไรเงี้ยครับถึงเวลาเราก็ตัด ของผมปีนี้ ก็เป็นไม่เยอะครับเพราะว่ามันเป็นจำปาดะสาว ก็คงจะเน้นทำตลาด ออนไลน์นะแล้วก็ น่าจะส่งไปให้พวกลูกค้าประจำพรรคพวกครับได้กินได้ชิม บางคนผมว่าอาจจะส่งให้ฟรีนะคือซื้อกันมาหลายปีนะครับคือของมันยังมีไม่เยอะครับ ก็คอนเทนต์นี้ก็น่าจะเรียบร้อยเนาะครับ เรื่องการห่อเนาะหลักๆก็ เดี๋ยวถ้าผมนึกอะไรออก อยากมีอะไร บอกเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนๆอยากทราบอะไรก็ค่อยตั้งคำถามค่อยคอมเมนต์ค่อยอะไรมาบอกกันอีกทีแล้วกันนะครับคอนเทนต์นี้ก็สั้นๆพอดี ฝนตกหนักมากตอนนี้นะก็โอเคงั้นผม เท่านี้ก่อนแล้วกันครับผมหัวบอนจำปาดะนะครับจากเพจสวนไข่ทองถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องต้นพันธุ์หรือว่าเรื่องความรู้อะไรต่างๆเนี่ยครับก็ติดต่อมาได้ที่เพจ ไข่ทองฟาร์มหรือว่า Facebook หัวบอนจำปาดะเบอร์โทรศัพท์ 0818948018 นะ อีกสักปี2ปีผลผลิตจากสวนนี้ครับร่วมประมาณสัก500ต้นก็น่าจะมีผลผลิตออกมาทยอยออกมาเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆนะ น่าจะได้เห็น ช่วงนั้นนะครับอีกสัก2ปีข้างหน้านะ 2-3 ปี ผลผลิตของผมเนี่ยผมก็น่าจะได้ทำคอนเทนต์ทำอะไรให้เพื่อนๆได้เห็น ตั้งแต่กระบวนการตัดการแพ็คการส่งออกนะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นถ้ามันจะมีสวนอื่นสวนไหนที่ผมรู้จัก สามารถรวบรวมผลผลิตแล้วส่งออกได้แบบจริงจังอ่ะเดี๋ยวผมจะ ไปถ่ายคลิปถ่ายทำอะไรต่างๆมาให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันจะมีรายละเอียดบางประการที่เพื่อนๆก็อาจจะต้องรู้อย่างเช่นว่าเรื่องของสเปคผลอะไรต่างๆนะคือเราทำส่งออกมันก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ให้เราได้ศึกษา โอเคครับงั้นแค่นี้ครับผม คลิปนี้ผมขอตัวก่อนลาไปก่อนนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับสวัสดีครับ